คำว่าชิ้นงานลอกหรือว่าชิ้นงานเป็นรอยขีดข่วนนะคะ ถ้าเป็นคำว่าขีดข่วนนะคะ เขาใช้คำว่า 스크래치 จากภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ อันนี้จะแปลว่าขีดข่วน 제품에 스크래치가 있어요. 제품 ก็คือชิ้นงานที่สำเร็จแล้วนะคะ มันออกมาเนาะ แล้วก็ 스크래치가 있어요 แปลว่ามันมีรอยขีดข่วน ตัวนี้จะแปลว่าชิ้นงานมีรอยขีดข่วนค่ะ ส่วนถ้าเป็นงานที่เป็นการลอกออกมานะคะ อาจจะเป็นผิวของมันลอกหรือว่าการทาสีแล้วสีมันลอกนะคะ คำว่าลอกใช้คำว่า 벗겨졌어요. 제품이 벗겨졌어요. 제품이 벗겨졌어요. อันนี้จะแปลว่าชิ้นงานมันลอกค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีหรือว่าผิวของงานนะคะ 도장이 벗겨졌어요. 도장 จะแปลว่าสีนะคะ การทาสีเนาะ 도장이 벗겨졌어요 จะแปลว่า สีลอกค่ะ คำนี้เอาไว้ใช้พูดในกรณีที่ชิ้นงานทาสีนะคะ